วิน เมธวิน ฮอตทุกช่องทาง แฟนร่วมฉลองยอดฟอลโล่ทวิตเตอร์พุ่งผ่านแฮชแท็ก 3MLoveWinAsAlways วิน เมธวิน ฮอตทุกช่องทาง แฟนคลับร่วมใจกันฉลองยอดฟอลโล่ทวิตเตอร์พุ่งครบ 3 ล้านผ่านแฮชแท็ก 3MLoveWinAsAlways ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ต้องบอกว่าฮอตตลอดทุกช่องทางจริงๆสำหรับหนุ่มวิน เมธวินที่เพิ่งฉลองยอดฟอลโล่ IG ทะลุ 10 ล้านไปหมาดๆล่าสุดแฟนคลับที่น่ารักพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก 3MLoveWinAsAlways เพื่อร่วมแสดงความยินดีกับคนเก่งอย่างวินที่ยอดฟอลโล่ทวิตเตอร์พุ่งทะลุ 3 ล้านเรียบร้อยแล้ว และยังติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในช่วงเช้าวันที่ 3 มีนาคม เรียกว่าไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็รุ่งแรงแซงทุกโค้งจริงๆ